สวัสดีครับพี่น้องชาติพันธุ์และพี่น้องไทยและชาวกะเหรี่ยงทุกท่านครับวันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วกับเสือหลงสามเล่าในวันที่สิบสองกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าพบกันเช่นเคยในรายการสถานการณ์การรบกันในประเทศเมียนมาที่เกิดการปะทะกันเป็นประจำนะครับก็วันนี้ผมมีข่าวอยู่สองประเด็นนะครับจะมาเสนอให้พ่อแม่พี่น้องคนผู้ฟังไปนะครับข่าวก็เป็นข่าวสถานการณ์การรบกันในประเทศเมียนมานะครับครับประเด็นแรกก็ผมจะมาที่พี่น้อง เค เอ็น ดี เอฟ และ เค เอ นะครับก็ได้เกิดการปะทะกันกับกองทัพลูกน้องเมียนอ่องนะครับที่ในพื้นที่ของรัฐกะเหรี่ยงนะครับเพราะว่าฝ่ายกองกำลัง พี ดี เอฟ และ เค เอ็น ดี เอฟ นะครับที่เข้าไปโจมตีกองทัพเมียนอ่องนะครับเป็นค่ายแห่งหนึ่งในพื้นที่ของรัฐกะเหรี่ยงนะครับเพราะว่าได้ถูกกระหน่ำยิงอย่างหนักและทำให้ฝ่ายกองทัพเมียนอ่องมีการไล่ล้มตายเป็นจำนวนมากนะครับเพราะว่าในพื้นที่เป็นในพื้นที่หมู่บ้านพี่น้องประชาชนนะครับฝ่ายกองทัพเมียนอ่องที่เอาหมู่บ้านของพี่น้องประชาชนมาเป็นค่ายตัวเองและยิงปืนไปทุกทิศทุกทางและยิงไปมั่วซั่วตามหมู่บ้านของพี่น้องประชาชนนะครับกองทัพเมียนอ่องที่เป็นข้ามายาชีจีนะครับเข้าไปในพื้นที่ของหมู่บ้านของพี่น้องชาวกะเหรี่ยง เค เอ็น ที เอฟ และ พี ดี เอฟ ที่ได้ปักดักในหมู่บ้านเมืองปายนะครับเพราะว่านอกเมืองปายนอกเมืองปายก็ติดกับเมืองปายนะครับก็ได้ว่าเป็นในเขตเมืองปายเช่นกันนะครับเพราะว่าฝ่ายกองทัพเมียนอ่องที่ได้เสริมทัพเข้ามาในพื้นที่ข้ามายาชีจีและมีการกดขี่พี่น้องประชาชนและขับไล่พี่น้องประชาชนมีการวางคับพี่น้องประชาชนให้พี่น้องประชาชนมาทำกับข้าวกับปลาให้และขนอาหารต่างๆมาให้กองทัพเมียนอ่องที่ได้ปักหลักในหมู่บ้านของพี่น้องประชาชนนะครับเพราะว่าพี่น้องประชาชนก็ทนการกดขี่ของกองทัพเมียนอ่องไม่ไหวเลยรายงานให้กองกำลัง เค เอ็น ที เอฟ และ พี ดี เอฟ เข้ามาถล่มอย่างหนักนะครับในเวลา สิบนาฬิกาเริ่มมีพี่น้องประชาชนรายงานมาว่าฝ่ายกองทัพเมียนอ่องที่ได้ลาดตระเวนในหมู่บ้านเมืองปายของกองกำลังพี่น้องกระดึก เค เอ็น ที เอฟ นะครับก็ได้มีการเข้าไปยิงกินสัตว์เลี้ยงของพี่น้องประชาชนนะครับพี่น้องประชาชนก็ได้ตื่นตระหนกตกใจไล่พากันวิ่งหนีออกจากพื้นที่เป็นจำนวนมากเพราะว่ากลัวกองทัพเมียนอ่องถึงระเบิดได้ยิงไปใส่พี่น้องประชาชนนะครับเพราะว่าฝ่ายกองทัพเมียนอ่องที่ยิงกินสัตว์เลี้ยงพี่น้องประชาชนเสียหายไปประมาณสิบแปดตัวนะครับที่เปลี่ยนงัวในพื้นที่ของพี่น้องชาวกะเหรี่ยงนะครับฝ่ายกองทัพเมียนอ่องที่ได้บุกรุกเข้ามาในพื้นที่ชาวกะเหรี่ยงนะครับมีการวางคับพี่น้องชาวกะเหรี่ยงหรือพี่น้องประชาชนเข้าไปทำอาหารการกินและเข้าไป เฝ้ายามให้กองทัพเมียนอ่องตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับเพราะว่าการกระทำของกองทัพเมียนอ่องที่ได้ทำกับพี่น้องประชาชนก็มีการจงใจทำอยู่แล้วนะครับทัพขมายาเจ็ดศูนย์สองก็ออกมาในพื้นที่มาดาเลที่เขามาสู่ในพื้นที่รัฐกะเหรี่ยง เค เอ็น ดี เอฟ และ พี ดี เอฟ ที่ได้ปักหลักในพื้นที่ของรัฐกะเหรี่ยงนะครับก็ได้มีการปะทะกันกับกองทัพลูกน้องเมียนอ่องที่ได้ขนขบวนเข้ามาในพื้นที่และมีการประสานงานให้ขนเฮลิคอปเตอร์มาดูแลในพื้นที่ให้นะครับก็ว่ามีการซุ่มโจมตีและวางดักระเบิดต่างๆนะครับแต่ว่าฝ่ายกองทัพเมียนอ่องก็มาเจอดักดักระเบิดอยู่ดีนะครับเพราะว่าฝ่ายกองกำลัง เค เอ็น ดี เอฟ และ พี ดี เอฟ ที่รอซุ่มโจมตีในพื้นที่และมีการดักยิงตามเนินเขาต่างๆนะครับเพราะว่าฝ่ายกองทัพเมียนอ่องที่ได้เสริมเข้ามาทางเข้าที่เดินเข้ามาในพื้นที่ของ พี ดี เอฟ และ เค เอ็น ดี เอฟ นะครับก็ได้มีการซุ่มโจมตีตามทุ่งนาต่างๆและตามไร่เกษตรกรของพี่น้องประชาชนนะครับทำให้ฝ่ายกองทัพเมียนอ่องได้เสียชีวิตไป สิบแปด นายและบาดเจ็บ สามสิบ กว่านายที่ได้สู่การซุ่มโจมตีด้วยสไนเปอร์และอาวุธต่างๆที่มีการดักยิงตามพื้นที่ต่างๆนะครับเพราะว่าฝ่ายกองกำลัง เค เอ็น ดี เอฟ และกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนจำนวนของทหารในพื้นที่ต่างๆก็จะมีกำลัง สองถึงสามพัน นายได้นะครับฝ่ายกองทัพเมียนอ่องที่เป็น เจ็ดสองเก้า ที่ได้เข้ามาในพื้นที่ของกะเหรี่ยงกะเรนี เค เอ็น ดี เอฟ หรือกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนที่ได้ร่วมกันโจมตีกองทัพเมียนอ่องนะครับฝ่ายกองทัพเมียนอ่องก็ได้ประสานงานไปทางเนปิดอและในย่างกุ้งไปทางมันดาเลหลายภาคนะครับที่ให้มีการเสริมทัพเข้ามาเพิ่มเติมในพื้นที่ของกะเหรี่ยงกะเรนีที่ได้เกิดการปะทะกันในพื้นที่เมืองปายและลงมาในพื้นที่ของทางใต้ติดกับประธานของไทยใหญ่นะครับกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชน พี ดี เอฟ ที่ได้ประจำการและเคลื่อนไหวในพื้นที่ต่างๆก็มีการดักระเบิดไว้ตามพื้นที่และทางเข้าหมู่บ้านของในพื้นที่พี่น้องชาว พี ดี เอฟ นะครับก็ได้เป็นดักระเบิดเป็นจำนวนมากแล้วก็ไปกองทัพนินอ่อนก็ได้ใช้เฮลิคอปเตอร์ลาดตระเวนตรวจสอบในพื้นที่ต่างๆที่ที่มีการเกิดการปะทะกันกับกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนและกองทัพลูกน้องเมียนอ่องที่เป็นขมายาเจ็ดศูนย์สองนะครับก็ได้เกิดการปะทะกันเพิ่มขึ้นเพราะว่าฝ่ายกองทัพพม่าที่ได้เพิ่มเข้ามาในพื้นที่ก็มีการเสริมกำลังพลเข้ามากำลังทหาร หนึ่งร้อยสี่สิบ นายนะครับเข้ามาในพื้นที่ของกะเหรี่ยงรัฐกยาและเข้ามาสู่ในพื้นที่เมืองปายนะครับก็ได้เกิดการปะทะกันขึ้นอย่างหนักนะครับแต่กองทัพเมียนอ่องที่ได้ใช้เฮลิคอปเตอร์ถึงระเบิดลงตามพื้นที่ต่างๆและในหมู่บ้านของพี่น้องประชาชนและทางเข้าในตลาดพื้นที่และทางออกไปทางเกษตรกรและลงไปในแม่น้ำต่างๆและทางเข้าไป ฐานกองกำลัง เค เอ็น ดี เอฟ ที่ได้ปักหลักนะครับเพราะไปกองทัพมินอ่องที่ได้ยิงปืนโคนหรือถึงระเบิดลงไปตามท้องถนนต่างๆที่มีรถสวนไปมาตามถนนนะครับก็ได้มีรถของพี่น้องประชาชนได้รับความเสียหายและพี่น้องประชาชนได้รับบาดเจ็บสามคนนะครับพระฝ่ายกองทัพเมียนอ่องที่ได้ถึงระเบิดลงมาตามท้องถนนต่างๆที่มีรถสัญจรไปมาและคนเดินตามท้องถนนนะครับแต่ว่าฝ่ายกองทัพเมียนอ่องไม่สนใจแต่อย่างใดที่ว่าจะลนพี่น้องประชาชนที่ได้เดินสวนกันไปตามท้องถนนนะครับแต่ว่าฝ่ายกองทัพเมียนอ่องก็ปฏิบัติหน้าที่และมีการทิ้งระเบิดลงเป็นระยะระยะนะครับในพื้นที่ของ เค เอ็น ดี เอฟ และ พี ดี เอฟ ที่ได้ประจำการเกิดการปะทะกันกับกองทัพเมียนอ่องนะครับที่เป็นคำย่าเจ็ดสองศูนย์นั้นก็ได้มีฝ่ายกองทัพเมียนอ่องที่ได้อยู่ทางนอกของเมืองปายยิงปืนใหญ่เข้ามาตกใส่ในหมู่บ้านของพี่น้องประชาชนนะครับลูกปืนใหญ่ของกองทัพเมียนอ่องออกมาทางเขตรอบนอกเมืองปายนะครับที่ได้ยิงใส่บ้านเรือนของพี่น้องประชาชนก็ได้มีการเสียหายไปอีกสองหลังและไฟไหม้ไปหนึ่งหลังนะครับในพื้นที่เมืองปายก็มีการเสียหายสามหลังนะครับแล้วรถยนต์พี่น้องประชาชนอีกสี่คันนะครับก็ได้ถูกระเบิดตกใส่นะครับฝ่ายกองทัพเมียนอ่องที่จงใจทิ้งระเบิดใส่รถยนต์ของพี่น้องประชาชนที่สัญจรไปมาตามท้องถนนนะครับก็ได้ถูกระเบิดตกใส่เสียหายไปสี่คันนะครับกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนที่ได้เข้าซุ่มโจมตีกองทัพเนียนอ่องที่มาปักหลักในหมู่บ้านของพี่น้องประชาชนกำลังพลมีหนึ่งร้อยยี่สิบนายนะครับก็ได้ถูกกองกำลัง พี ดี เอฟ เข้าไปสังหารลูกน้องเมียนอ่องยี่สิบนายและบาดเจ็บสามสิบกว่านายนะครับเพราะว่าในพื้นที่นี้ฝ่ายกองทัพเมียนอ่องก็เข้ามาลาดตระเวนอยู่เป็นประจำนะครับหลังผ่านมาสิบนาทีได้มีเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพเมียนอ่องที่ได้ทราบข่าวว่าฝ่ายกองทัพเมียนอ่องได้ถูกซุ่มโจมตีตามพื้นที่ต่างๆและมีการเสียชีวิตเป็นจำนวนมากนะครับก็ฝ่ายเฮลิคอปเตอร์นั้นไล่ทิ้งระเบิดลงมาในพื้นที่การเกิดเหตุและมีการทิ้งใส่บ้านเรือนของพี่น้องประชาชนและมีการยิงปืนกลลงมาทุกๆทางนะครับเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพเมียนอ่อง สองถึงสาม ลำได้นะครับที่ได้เข้ามาถล่มในพื้นที่เขตเมืองปายนะครับกองกำลัง พี ดี เอฟ ก็ได้รับบาดเจ็บสามสิบกว่านายและเสียชีวิตไปแปดนายนะครับเพราะว่าไล่ปักหลักในพื้นที่เขตเมืองปายก็ได้ถูกฝ่ายกองทัพเมียนอ่องขมายาเจ็ดจุดสองเข้าไปถล่มอย่างหนักนะครับฝ่ายกองทัพเมียนอ่องที่ได้ใช้กองกำลังและกำลังพลเหนือกว่ากองกำลัง เค เอ็น ดี เอฟ และ พี ดี เอฟ ที่ประจำการในพื้นที่รัฐกะเหรี่ยงนะครับก็ใช้ทางอากาศยานและเฮลิคอปเตอร์เข้ามาทิ้งอย่างต่อเนื่องนะครับพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่นะครับตื่นตระหนกตกใจกันไปหมดนะครับและในเวลา สิบนาฬิกาสามสิบสองนาทีได้มีพี่น้องประชาชนไล่วิ่งกระจุกกระจายออกไปจากพื้นที่ออกไปคนละทิศคนละทางเพราะว่าตกใจเรื่องของฝ่ายกองทัพเนียนอ่องที่มาทิ้งระเบิดลงในหมู่บ้านของพี่น้องประชาชนพี่น้องประชาชนก็ได้พากันหนี ไปอยู่ที่ปลอดภัยนะครับพี่น้องประชาชนที่กำลังหนีนะครับก็จะมีสองถึงสามพันคนได้นะครับเพราะว่าในพื้นที่การเกิดเหตุก็เป็นในพื้นที่จุดสำคัญของ เค เอ็น ดี เอฟ และ พี ดี เอฟ แห่งหนึ่งนะครับก็ฝ่ายกองทัพหนึ่งอ่องก็เข้าไปสู่โจมตีอย่างหนักนะครับก็ได้ถูกฝ่าย เค เอ็น ดี เอฟ ฝ่ายกระดิ่งแรงก็ได้ปะทะกับกองทัพขมยาศูนย์สามศูนย์สองนะครับก็มีการบาดเจ็บและเสียชีวิตเป็นจำนวนมากเช่นกันนะครับในพื้นที่นี้ก็มีการได้รับบาดเจ็บมากเช่นกันแต่ว่าไม่ทราบว่าจำนวนเท่าไหร่นะครับตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการตรวจสอบและให้ข่าวอยู่นะครับ เรามาที่กลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนที่ปฏิบัติหน้าที่ได้ประจำการในพื้นที่ของรัฐกะเหรี่ยงที่เข้าไปร่วม เค เอ็น ดี เอฟ นะครับก็ได้มีการซุ่มโจมตีกองทัพลูกน้องมินอ่องที่ขนขบวนมาในพื้นที่นะครับฝ่ายกองทัพมินอ่องที่ได้มีการขนขบวนมาในพื้นที่ก็มีการขนกระเบียงอาหารและอาวุธยุทโธปกรณ์และกระสุนปืนเป็นจำนวนมากนะครับที่จะเข้ามาเสริมให้แนวหน้าของกองทัพมินอ่องที่ได้มีการเผชิญหน้ากับกองกำลัง เค เอ็น ดี เอฟ หรือกระเด้งแรงในพื้นที่เก็บเมืองไปนะครับจึงมาช่วงเวลานี้นะครับก็เป็นในเวลาปะทะกันและโจมตีกันอย่างดุเดือดนะครับเพราะว่าฝ่ายกองทัพเมียนอ่องที่ได้ทราบข่าวว่ามีการโจมตีอย่างหนักหน่วงและจัดเสริมทัพเข้ามาเพิ่มอีกเป็นจำนวนมากนะครับครับสำหรับเรื่องของสถานการณ์การสู้รบกันในประเทศเมียนมาที่ได้เกิดการปะทะกันเป็นประจำนะครับวันนี้ผมขอเพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอขอบพระคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังทุกท่านนะครับสุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเลยนะครับจะได้ทราบข่าวดีๆที่อัปเดตมาใหม่ครับสวัสดีครับ